คือได้มานำกันเลย
อิหยังนี่
อิหยังอะ
จั่งใดจั่งได้เอาน้องสาวข้อยมานำนี่
มาสามคนแหมน้องไม่สบาย
กะสร้างแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เลยพาไปหาหมอ
ไปหาหมอแล้วเหรอ
พาน้องไปหาหมอค่ะ
อ๋อกับคุณแม่
แต่ว่าบ่ได้หาหมอดอก หมอจ่ายยาให้แล้ว
เด้หมอไส
หมอได้จ่ายยาให้
หมอบอล
โอ้
โอ๊ย
ยาแนวใด
เอ้าเซาเลยได้แม่สักงักๆเซาเลย
ยาหยังหนู
หมอให้ยา
ยาหยังหนู
ยาอิหยัง
ฮะ
ยาหยัง
ยาเม็ดยาเม็ด
เออพี่ว่าของคักเนาะบัดยามไข้คือจั่งแม่จะมียาบ่คือว่าจั่งซี้
เม็ดแบบใด
บ่บัดยามเจ้าของไข้
คือสิดีแต่กับผู้อื่นแท้
บัดยามเจ้าของไข้บ่หายากินเด้
ว่ายังเจ้าของไข้นอนขดสั่งงักๆอยู่จักแม่นอิหยังล่ะบ่ไปรู้จักไปหายากิน
เอาคือว่าให้คักแท้เจนนี่
เออ อีหลี
มันก็แม่นความน้องว่าแหมบัดยามผู้สาวไข้ล่ะแล่นนำเขาพะวอพะว้ออยู่อ้ายก็ดาย
คือว่าคัก อุ๊ยคือ พ่อเพิ่นสิให้
พู้นน่ะ
พ่อกับแม่เพิ่นสิให้
พู้นน่ะ
พ่อบอยกับแม่เพิ่นยังหวงลูกสาวอยู่อ้ายมาสามคนเด้อบ่ได้มาสองคนเด้
นี่แม่แม่มาอยู
อ้าวเขาบ่ทันได้ว่าหยังอยู่
เอาติเอายังบ่ทันถามอยู่ติแม่
่ แม่มาด้วย
บ่แหล้ว
เอา
เพิ่นร้อน
บ่ทันได้
มีคุณแม่
ตัว
ว่าหยังอยู่จ้า
ไปดูแลด้วยค่ะ คุณแม่ดูแลตั้งแต่เมื่อคืน
อาการ
คุณคือ
อาการเป็นยังไงบ้าง
แม่มื้อนี้ข้อยมีของมาฝากเจ้าอยู่เด้แม่
คุณแม่ดูแลตั้งแต่เมื่อคืนตอนที่เป็น
ไสเอามาก่อนเอามา
เจ้าสิเซอร์ไพรส์บักคักเลยอีหลี
อาการแล้ว
เวลา
ใช่ เมื่อ
เจ้า
เอามา
เช้าเป็นอีกรอบหนึ่ง
สิว่าป๊าดเจบอนคือคิดพ้อ
ไข้คือไข้แบบใดไข้ทับฤดู
คิดพ้อเจ้าตลอดเลยเด้แม่
มันไม่รู้แบบ
พี่น้อง
เป็นเมนส์บ่
ไม่ ๆ ๆ
ข้อยสินอนหลับบ่เนี่ยป๊าดเจ๊พรเอาของมาฝากข้อย
เป็นเกียรติหลาย
เซอร์ไพรส์พะนะ โอ๊ยน้ำตาสิไหล
เมื่อเช้าเป็นอีกแบบนอนซัก นอนหนาวแบบสั่นเลยอะ
แม่
น้ำตาสิไหล
ข้อยต้องเว้าเสียงพ่อบึงบ่
ถ้าอยู่บนรถบัสอะ
ฮะ
คันอยู่เทิงรถบัสอะ
ตอแหล
ดีแล้วมันอันนี้มันธรรมดาล่ะ
มีแกงหน่อไม้
ถ้าหนูอยู่บนรถบัสคิดสภาพเป็น
ยายแหลมเลาแกงหน่อไม้ใส่อั่น
โอ๊ยนี่ติของเซอร์ไพรส์น่ะ
ยังไงบ้าง
เอาแม่แซ่บเดะ
ก็สิ ซักอยู่หั้น
รึเจ้าบ่เอา
โอ๊ย อัน
เออ
มันไม่ใช่ของ มันไม่ใช่ของเซอร์ไพรส์แบบนี้อะเธอต้องบอกว่าแม่ข้อยมีของ
แต่รอดูอีกก่อนว่าคืนนี้จะเป็นยังไง
อืม
โปรดเจ้า
เออ ๆ ของโปรดก็ได้
เอ อ เธอต้องใช้คำให้มันถูกนะแม่อธิบายแหม
ที่ล่ะมันนั่นถูกอายฝนถูกหยังดู๋มันก็สิเป็นจั่งซี้
แซ่บๆบะหมี่แซ่บ
เอามากินเถอะเร็วๆ
จั่งใดพาไปไปหาหมอแต่ว่าไปจอดอยู่
นะ อยู่ข้างหลัง
อั่น ธ.ก.ส.
ธ.ก.ส. บรบือเพิ่นก็แต่งคือจั่งคลินิกเนาะ
รู้จักบ่มันเป็นนำหยัง
นำหยังแม่
มันมีสี่ตา
มันก็
แม่
ตาที่สี่มัน
ซี้ตา
ว่าสองคนเดะนี่
พาไป เออ แปดตา
หนูก็เอ้า
อย่าว่าบ่สิบสองเพียฮอดข้างหลัง
เออ
หนูก็เอ้า
ข้างหลังก็สี่
แม่ก็ใส่แว่นตา
สิบสองทั้งตาเอื้อย
หนูก็เอ้า คลินิกอยู่ไสคือเป็น ธ.ก.ส. เพ้อเว้ออยู่
อืม
บ่พอจอดไปอีกจักหน่อย ไปจอดคลินิกอันหนึ่งแล้วบัดนี้เห็น
มื้อเช้านี้ก็ซักอีกเดะแม่
เด็ก เด็กนักเรียนใส่ชุดกาวน์ก็ตู่ว่าเป็นคุณหมอบัดนี้
โอ
มื้อเช้าก็ซักอีก
้
อ้าว
หนักหนัก
ธกส. กับ รพ. มันก็ไกลกันอยู่เดะ
ธ.ก.ส. มันก็สีเขียว
แต่ว่าตัว ธ ธงกับตัว ร เรือเนี่ยมันก็คล้ายกันอยู่
บ่ มันมีเก้าอี้อยู่
สรุป
เออ
ทางหน้าเนาะ ก็นึกว่าแต่กัน
แต่ว่ากกับ พ นี่แหมมันไกลกันเติบอยู่เดะ
คลินิก
คนมีความรักหน้าตามักสดใสจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องว่าบ่
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเบิ่งอันนั้นทางหลังแหม
อิหยังล่ะแม่
ป๊า
ฮะ
ขอจักพวงแหน่
โอ๊ย
ขอจักพวง
ไปเอาแกงหน่อไม้เจ้าบ่เหมาะกับอันนี้ดอก
ป๊าดมาดูถูกกูคักแน่แท้เหรอมึงคือมาดูถูกกูคักแท้นะแท้บ่สิสูนล่ะติ
เออ
พี่น้องหมู่เจ้าต้องเฮ็ดไม้ลาวเด้บ่ซั้นข้อยดูถูกเราเด้
อืม
เออ
อืม
อีหลี
เจ้าเห็นลูกเราได้บ่ต้องเฮ็ดไม้ให้แม่เรานำ
ดูถูกอะถูกแล้ว
บ้านอุ๊ยสิบ่ได้นำบ้านบ้านรัก YB นี่ติเหรอต้องให้ต้องให้แม่ล่ะเฒ่าแล้วเดะนี่บ้านรัก YB น่ะนะ
เอออย่างน้อยๆก็ได้ค่า Amazon อยู่ล่ะแม่
เนาะ
อุ๊ย
ฮัลโหลค่ะพี่ปุ๋ยอ่าหนูอยู่หลังเวทีเลยค่ะ
เฮ้ย Amazon หัวแต่ได้กินแก้วเดียวแต่พู้นน่ะขอตั้งว่าแปดมื้อ
อืม
นัดเจนอยู่สองอาทิตย์ล่ะ
ใช่ใช่
เมื่อคืนบักกอกน้ำก็บ่ได้กิน
ที่เป็นเต็นท์สีขาวๆเหลือง
เอาแมคคาเดเมีย
โอ้
เป็นสีเหลืองข้างนอกอะบอกแม่ค่ะ
เอิ้งเบิร์ด
แนวจั่งซั้นกินบ่เป็นบ่เหมาะกับหน้ากับตาฉัน
ๆอ๋อหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
โอ๊ยๆไปหาจอดรถไปหาจอดรถมันสิบ่มีหม้อง
เดินมาข้างหลังเลยค่ะ
ไปที่นี่ไป
จอด
ไสหัวไป